สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมช่างแซกนะครับ วันนี้อยู่กับช่วงรีวิวแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ดีแบตเตอรี่น่าใช้นะครับวันนี้ผมจะหยิบยก มารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับผมโอเคครับ เราไปดูแบตเตอรี่ <coughs> นี่ครับผมเอ็มแทน นะครับเจ้าเคไม หกศูนย์ห้า นะครับ เค ไม หกศูนย์ห้านะครับผมเป็นตัวนี้เลยนะครับนี่ ครับหน้าตาของก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอ่า ใครนะครับผมที่กำลังจะสั่งซื้อตัวนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ ผมจะมารีวิวให้ทุกคน ได้ดูกันนะครับผม โอเคครับผมขออนุญาตนะครับ โชว์ตัวกล่องก่อนนะครับผมนี่ครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับผมนะ อ่าเขาบอกว่ามีระบบกันน้ำนะครับนะ มีระบบกันน้ำแต่ผมไม่นิยมให้เอาไปแช่น้ำนะครับ เดี๋ยวมันพังนะครับโอเคเรามาดู นะครับ อ่า นะครับเรามาดู ดูของที่เขาให้มานะครับ คู่มือครับนะครับคู่มือ อ่าเป็นคู่มือทั่วไปนะครับแล้วก็ไปอ่านกันได้นะครับ มาครับผมมาดูกันมาดูเรื่องหวีนะครับ นี่ครับผมเป็นหวีหวีเล็กนะครับนะเป็นหวีเล็ก ให้มาแบบนี้เลย นะครับโดยส่วนตัวผมแล้วผมไม่ค่อยได้ใช้หวีตัวนี้นะครับ ผมจะใช้เป็น หวีที่ผมซื้อเองนะครับก็จะใช้ดีกว่า แต่ถ้าใครซื้อไว้ตัดเองนะครับผมแนะนำก็ใช้เป็นหวีนี้ก็ได้นะครับ นะครับต่อไปนะครับน้ำมัน ครับแถมมาน้ำมันแถมมาในตัวนะครับ ปึ๊บน้ำมันหยอดครับ ถ้าหมดแล้วสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับตามน้ำร้านทุกอย่างยี่สิบนะครับมีขายโอเคมาดูเรื่องสายชาร์จนะครับ <coughs> สายชาร์จเป็นแบบหม้อแปลงนะครับ นะครับก็ค่อนข้างดีนะครับตัวนี้ ก็ดีกว่าตัวที่ถอดขั้วนะครับเพราะว่า บาง บางรุ่นมันจะมีตัวถอดขั้วนะครับอ่ะก็โอเคสายชาร์จให้มาดีอยู่นะครับ ก็มาดูเรื่องฟันรองนะครับนี่ฟันรอง อ่าฟันรองเป็นแบบนี้นะครับนะนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับฟันรอง นี่เป็นแบบนี้ครับ นะครับให้มาสองตัวนะครับนะ อธิบาย นะครับอธิบายง่ายๆคือตัวนี้ นะครับเป็นเบอร์เล็ก นะครับไว้ใช้ เป็นเบอร์เล็กๆอ่ะเบอร์หนึ่ง นะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองอะไรประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นเบอร์สูงนะครับน่าจะ เบอร์ห้าขึ้นไปนะครับตัวนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับโอเคต่อไปเรามาดู ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเป็นแบบนี้เลยนะนะครับทุกคน นี่เป็นแบบนี้เลยนะครับ ครับ เค เอ็ม ไอ หกศูนย์ห้านะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อ่าเป็นอ่ากรอบพลาสติกนะครับ เป็นกรอบพลาสติกนะครับ ตัวมีลวดลายตรงอ่าไม่เชิงว่าลวดลายนะครับ มีลูกเล่นนะครับทำเป็นแบบชุบโครเมียมนะครับ นะ ตัวฟันนะครับตัวฟันเป็นสีทองนะครับ สีทองด้านล่างด้านบน เป็นสีเงินนะครับ นะครับ แล้วก็จะมีเราจะใส่แบบนี้นะครับ ลองลองนะครับ เนี่ยนะครับลองให้ทุกคนลองใส่ดูนะครับ ใส่แบบนี้เลยนะเสียบเข้าแบบนี้ชึบปึ๊บเห็นไหมครับ แล้วแล้วให้หมุนนะครับ หมุน หมุนดูนะครับ หมุนไปทางไปทางไหนมันหมุนดูนะครับนี่นะครับ แล้วมันจะยื่นนะครับ พอเราหมุน หมุนแล้วมันจะยื่นขึ้นอย่างนี้นะครับอ่ามันก็จะกลายเป็นเบอร์นะครับเบอร์แต่ผมว่าอย่างนี้ก็สูงแล้วนะถ้ามันยังจะให้เบอร์เบอร์ตัวนี้มานะครับเบอร์ตัวนี้มาก็ใส่ยากอยู่นะทุกคนต้องระวังนะครับ เดี๋ยวคมหักคืออะไรวะหักแล้วมั้งนี่นะครับ นี่ใส่ได้แล้วครับเกือบหักทุกคนนะครับเกือบหักแล้วครับคุณผู้ชมนี่ครับผมก็ยืดออกมาได้สูงเนี่ยครับนี่จะเป็นเบอร์สูงนะครับ น่าจะถึงเบอร์แปดเลยนะนะครับ skinhead นะครับ สุดท้ายครับผมนะผมจะให้ฟังสุดท้ายนะผมจะให้ฟังเสียงแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ โอเคพร้อมหรือยังครับนะครับ เสียงจะประมาณนี้นะทุกคนคืออธิบายบอกว่าเสียงเสียงจากที่ผมได้ยินนะนะครับ จากที่ผมได้ยิน คือค่อนข้างดังนะนะครับ ดังดังอยู่นะครับถามว่าดังมากไหมก็ไม่ได้ดังมากแต่ในอนาคตนะครับทุกคน ถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมีสิทธิ์ดังกว่านี้นะครับ เพราะว่าขนาดเราแกะกล่องมาเนี่ย มันยังดังขนาดนี้นะครับ และใช้ไปเรื่อยๆมันจะดังขนาดไหนก็ไม่รู้นะถ้าใช้เองใช้ตัดเองในราคาประมาณนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมที่ไหนรับได้ครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ถ้าจะให้ผมใช้เนี่ยคือผมผมเป็นช่างนะครับ ถ้าเอาไปใช้ตัดหัวลูกค้าเนี่ยคงจะโดนด่านะครับ เพราะว่ามันดังเกินไปนะครับ เราเอาไว้ใช้ตัดที่บ้านได้ครับ ตัดให้เด็กนะครับ ตัดทรงเด็กนักเรียนตัดให้ภายในครอบครัวก็โอเคครับผมแนะนำตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่สองร้อย สองร้อยห้าสิบหกสิบบาทนะครับ ในแอป อ่าแอปส้มแอปสีม่วงอะไรก็ไปหาดูนะครับผมนะมีขายนะครับ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ เจ้าเคมาย หกศูนย์ห้านะครับนะก็ จบการรีวิวนะครับผมนะเป็นไงครับผม รู้เรื่องไหมครับนะ นะครับผมถ้าใครชอบนะครับ ก็อยากลองสั่งไปใช้ดูนะครับ ก็ ไปลอง อ่า หาซื้อมาใช้ดูนะครับผม นะครับ แล้วก็กลับมาคอมเมนต์ว่าดีไม่ดียังไงนะครับ แต่ผมได้ลองตัดแล้วนะ นะครับ ก็โอเคครับผมใช้ได้คมอยู่ครับ แต่ก็ไม่ถือว่าคมมากนะครับ พอใช้ได้ครับผมนะ นะครับโอเคครับผมก็ถ้าใคร ชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเลยนะครับนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย